หลังอายุ หกสิบ ปี หลายคนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกาย โดยเฉพาะกระดูกและข้อที่เคยแข็งแรง กลับเริ่มมีเสียงดังกรอบแกรบปวดเมื่อยง่าย คลิปนี้เราจะพาคุณไปดูเทคนิคดูแลกระดูกและข้อให้แข็งแรง เพื่อให้คุณมีชีวิตหลังเกษียณที่กระฉับกระเฉง มีความสุขและห่างไกลโรคข้อเสื่อม เมื่ออายุมากขึ้นมวลกระดูกจะลดลง ความหนาแน่นของกระดูกต่ำลง ข้อต่อต่างๆ เช่น เข่า สะโพก ไหล่ มักเสื่อมสภาพตามอายุ กระดูกอ่อนที่รองรับแรงกระแทกเริ่มสึกหรอ น้ำในข้อก็ลดลง ทำให้เกิดภาวะข้อเสื่อม หรือกระดูกพรุน ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากในผู้สูงอายุ ปวดข้อเรื้อรัง โดยเฉพาะข้อเข่า ข้อสะโพก ข้อมีเสียงดังเวลาขยับเคลื่อนไหวลำบาก เช่น ขึ้นบันได นั่งยองๆ รู้สึกหลังค่อม หรือเตี้ยลง หากมีอาการเหล่านี้ต้องเริ่มใส่ใจทันที เพราะนี่คือสัญญาณเตือนจากร่างกายอาหารคือยาที่ดีที่สุด มาดูอาหารบำรุงกระดูกและข้อกันนะคะ แคลเซียมพบมากในนม ผักคะน้า ปลาตัวเล็ก กะปิ วิตามินดี ช่วยดูดซึมแคลเซียมได้ดี พบในไข่แดง ปลาแซลมอน คอลลาเจน พบในน้ำซุปกระดูกหมู กระดูกวัว แมกนีเซียมและฟอสฟอรัสจากถั่วธัญพืชต่างๆ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป น้ำตาลสูง และของเค็มจัด เพราะจะทำให้กระดูกเสื่อมเร็ว ไม่ต้องวิ่งหรือยกน้ำหนัก แค่ขยับอย่างถูกวิธี ก็เพียงพอแล้ว เดินวันละ สามสิบ นาที ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ยืดเหยียดเบาๆ เช่นโยคะหรือไทเก๊ก บริหารข้อเข่า เช่น นั่งแล้วเหยียดขา ฝึกการทรงตัวเพื่อป้องกันหกล้ม ทำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงกระดูกหัก และข้อติดได้มาก ใส่รองเท้าหุ้มส้นกันลื่นทุกครั้ง ระวังพื้นเปียก หรือบันไดไม่มีราว อย่ายกของหนักผิดท่า ปรับเก้าอี้ให้สูงพอดี นั่งแล้วเท้าเตะพื้น ไม่ควรนั่งหรือนอนนานๆ ควรลุกเดินทุก สามสิบ นาที เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดโอกาสเจ็บข้อและหกล้มได้มาก สมุนไพรบางชนิดช่วยบำรุงข้อได้ เช่น ขมิ้นชันลดการอักเสบ งาดำมีแคลเซียมสูง ถั่วเหลืองมีฮอร์โมนพืชช่วยลดกระดูกพรุน ส่วนอาหารเสริมเช่น แคลเซียม คอลลาเจน หรือวิตามินดี ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้ง แนะนำให้ผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปี ตรวจวัดมวลกระดูกอย่างน้อยปีละครั้ง โดยเฉพาะถ้ามีประวัติกระดูกหักปวดหลังเรื้อรัง หรือเคยหกล้ม ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อย่างทันท่วงที สุขภาพดีไม่ได้อยู่ที่โชค แต่เริ่มจากการดูแลตัวเอง กระดูกแข็งแรง ช่วยให้เราทำสิ่งที่รักได้มากขึ้น อย่าเพิ่งคิดว่าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ แต่ให้เริ่มวันนี้ ทำวันละนิดแล้วสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นเอง คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คิด และร่างกายยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สรุปเทคนิคดูแลกระดูกและข้อสำหรับวัย หกสิบ บวก กินอาหารเสริมกระดูก ขยับร่างกายสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ตรวจกระดูก ตรวจสุขภาพกระดูก ใช้สมุนไพรและอาหารเสริมอย่างปลอดภัย มีเป้าหมาย มีแรงใจ และอย่ายอมแพ้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง และมีความสุขในทุกช่วงวัย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับเคล็ดลับสุขภาพดีสำหรับวัยเกษียณ ขอบคุณที่รับชม